สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับกุหลาบแบบบานจากริบบิ้นนะคะ กุหลาบแบบนี้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากุหลาบแบบโลลิตาค่ะ ในคลิปนี้จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองตาระฆังนะคะ ความยาวสี่เส้นนี้ ลำดับแรกนะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ ให้ปลายข้างหนึ่งเลยอีกข้างหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ปลายเลยมาแล้วนะคะ เราก็จะพับริบบิ้นให้เป็นรอยโดยกดลงไปค่ะ จากนั้นคลี่ริบบิ้นออกค่ะ นะคะ เราจะทำฐานสี่นะคะ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นเส้นที่สองนะคะ นำมาคล้องนะคะ กับเส้นที่หนึ่งของเรานะคะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็นำเส้นที่สามนะคะ โดยนำด้านที่สั้นขึ้นนะคะ คล้องกับเส้นที่สองค่ะ จากนั้นเส้นสุดท้ายนะคะ ก็นำด้านที่สั้นขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็คล้องเอาเส้นที่สามนะคะ ทั้งหมดนะคะ สี่เส้นนะคะ จากนั้นบีบริบบิ้นนะคะ หรือว่ากดริบบิ้น ล็อกริบบิ้นให้อยู่ในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้เส้นข้างบนนะคะ พับลงมาเริ่มจากทางขวาบนค่ะนะคะ จากนั้นไล่ลงมานะคะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ ขวาล่างค่ะ แล้วก็เส้นที่สามนะคะ ซ้ายล่างนะคะ พับขึ้นนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะพับมานะคะ โดยการสอดเก็บเข้ารูนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ ในรูเพื่อทำการเก็บฐานสีของเราค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆบีบริบบิ้นให้อยู่นะคะ พลิกกลับด้านค่ะ จะเห็นว่าทั้งหมดนะคะ มีริบบิ้นแปดเส้นนะคะ เราก็จะเริ่มจากทางขวามือบนเหมือนเดิมนะคะ สอดเก็บเข้ามานะคะ ในรูริบบิ้นนะคะ ในแนวเดียวกันค่ะ เก็บเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ล่างนะคะ ของขวามือ สอดเข้ามาเก็บตามแนวริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆสอดนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายล่างค่ะ นะคะ เราก็สอด ค่ะ เก็บนะคะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็สอดเก็บตาม แนวเดิมเหมือนเดิมนะคะ เก็บ จะเห็นได้ว่าได้ริบบิ้นทั้งหมดนะคะ สี่เส้นนะคะ แต่ว่าแต่ละเส้นมีสองนะคะ มีเส้นบนกับเส้นล่างนะคะ เราจะพลิกกลับด้านค่ะ เราจะใช้เส้นทั้งข้างบนทั้งหมดนะคะ ของริบบิ้นนะคะ จะทำเป็นกลีบดอกแรกนะคะ โดยเราพับริบบิ้นไปทางขวาค่ะ แบบนี้ใช้นิ้วชี้ดันไว้ข้างนึงนะคะ โค้งริบบิ้นกลับคืนมาสอดที่ปลายฐานริบบิ้นนะคะ จากนั้นค่อยๆดึงอย่าดึงแรงนะคะ ใช้นิ้วชี้อีกด้านหนึ่งนะคะ จัดกลีบนะคะ ต่อไปเส้นด้านบนวนในลักษณะตามเข็มนาฬิกานะคะ บิดไปทางขวามือนะคะ สอดริบบิ้นใต้ฐานเหมือนเดิมนะคะ วนไปนะคะ ใช้นิ้วชี้ดันกลีบนะคะ เส้นที่สามทำในลักษณะแบบเดิมค่ะ บิดริบบิ้นไปทางขวามือ โค้งริบบิ้นสอด ใต้ฐานเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นได้ว่าถ้ากลีบไหนไม่สวยให้เราใช้นิ้วชี้ดันนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ในลักษณะเดิม บิดขวามือแล้วก็บิดริบบิ้นกลับมานะคะ โค้งสอดใต้ฐานเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆบิดกลีบ กลีบไหนไม่สวยให้เราใช้นิ้วชี้ดันนะคะ ค่อยๆดึง ทำในลักษณะอย่างนี้นะคะ เส้นด้านล่างที่เหลือนะคะ ทำในลักษณะเดิมบิดไปทางขวามือสอดนะคะ ใต้ฐานนี้ เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ รูนี้นะคะ สอดนะคะ เพื่อจะทำกลีบดอกในฐานที่สองค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ข้างล่างนะคะ ชั้นที่สองเราจะทำกลีบดอกที่ใหญ่กว่านิดนึงนะคะ เพื่อให้มีลักษณะสวยงามค่ะ บิดโค้งไปทางขวา ม้วนริบบิ้นกลับเข้าหาตัวเองนะคะ สอด ในรูเดียวกันก็คือใต้ฐานเดิมค่ะ ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ บิดริบบิ้นเข้าหาตัวสอดใต้ฐานเดิมนะคะ ค่อยๆสอดแล้วก็ดึงปลายของริบบิ้นค่ะ ทำกลีบดอกในลักษณะเดิมนะคะ บิดริบบิ้นไปทางขวามือเหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นเข้าหาตัวสอดใต้ฐานนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นจัดกลีบดอกให้สวยงามนะคะ จะเห็นว่าเราจะได้ริบบิ้นมาทั้งหมด แปด เส้นนะคะ หรือสี่คู่ เราจับด้านซ้ายมือนะคะ โดยที่เอาด้านขวามือไปทับคู่ที่หนึ่ง ทับคู่ที่สอง แล้วก็คู่สุดท้ายทับนะคะ ลงไปได้ทั้งหมดนะคะ เราจะจับทั้งหมดหมุนโดยหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งหรือว่าข้างซ้ายดันข้างบนไว้นะคะ ค่อยๆหมุนหนึ่งรอบนะคะ สองรอบ แล้วก็สามรอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ สามถึงสี่ รอบ ให้ได้เป็น อ่า ดอกกุหลาบที่กำลังจะเป็นดอกตูมนะคะ กำลังจะบานนะคะ จะเห็นว่าเราสอดเก็บนะคะ เอาเส้นสุดท้ายนะคะ สอดเก็บใต้รูฐาน รูถัดมาทางขวามือนะคะ ดึงนะคะ ทีนี้หยิบมานะคะ สองเส้นนะคะ เราจะปล่อยเส้นแรกนะคะ นะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านข้างในของเราสอด ถัดมาขวามือเหมือนเดิมนะคะ เก็บ สอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ มันจะออกมาใต้ฐานข้างล่างนะคะ เราค่อยๆใช้มือดึงนะคะ นิ้วโป้งอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะกดที่กลีบดอกไว้นะคะ จับมาสองเส้นเหมือนเดิมค่ะ ปล่อยเส้นด้านนอกสุดนะคะ เอาเส้นด้านในนะคะ สอดเก็บที่ด้านขวามือนะคะ ก็คือรูฐานของริบบิ้นนั่นเองนะคะ ค่อยๆดึงเก็บนะคะ ต่อมาค่ะ จับทีละสองเส้นเหมือนเดิม ปล่อยเส้นด้านนอกนะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านในมาสอดเก็บใต้ฐานด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ เรานะคะ จะเหลือสี่เส้นด้านบนแบบนี้นะคะ ให้จับข้างนอกนะคะ เข้ามาค่อยๆหมุนนะคะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ โดยที่มือซ้ายดันกลีบไว้เหมือนเดิมนะคะ หมุนสักสามรอบนะคะ หรือสี่รอบก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะหยิบเส้นสุดท้ายหรือเส้นข้างนอกสุดนะคะ นี่ค่ะ บิดริบบิ้นออกจากตัวนะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นเข้าหาตัวเองทำเหมือนตัว เอส สอดใต้ฐานเหมือนเดิมค่ะ ดึงนะคะ จะเห็นได้ว่าเราอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ เพราะจะทำให้ริบบิ้นของเราพับค่ะ จากนั้นเส้นที่สองก็ทำเหมือนเดิม บิดริบบิ้นออกจากตัว แล้วก็บิดเข้าหาตัวเป็นตัว เอส สอดรูทางด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง เราจะไม่ดึงสุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้กลีบดอกของเราหักหรือพับนั่นเองค่ะ ที่สามบิดนะคะ เป็นรูปตัว เอส สอดใต้ฐานทางด้านขวามือเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะไม่ดึงหมดเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ บิดนะคะ แล้วก็โค้งเข้าหาตัวเป็นรูปตัว เอส สอดใต้ฐานเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆสอด เสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึง เราจะดูลักษณะของดอกนะคะ ว่ากลีบตรงไหนสวยไม่สวยเราจะจับนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบดอกนะคะ โดยหยิบเส้นด้านบนแบบนี้นะคะ โค้งเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นกลับมาสอดใต้ฐานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สอดใต้ฐานแบบนี้ ค่อยๆสอดนะคะ เมื่อริบบิ้นพ้นออกมาแล้วเราก็จะดึงค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ริบบิ้นพ้นออกมาแล้วเราก็จะพับเอาไปสอดใส่ตรงกลางระหว่างระหว่างกลีบที่หนึ่งกับกลีบที่สองค่ะ ทำในลักษณะนี้นะคะ ถัดมาวนขวาเหมือนเดิมนะคะ ตามเข็มนาฬิกา พับริบบิ้นนะคะ โค้งเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดกลับมาสอดใต้ฐานทางขวามือเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆสอดนะคะ ประมาณนี้เราค่อยๆดึงนะคะ ดูระยะของกลีบดอกของเรานะคะ ใช้นิ้วโป้งด้านทางด้านขวามือนะคะ พับกลีบดอกลงไปสอดระหว่างกลีบที่หนึ่งแล้วก็กลีบชั้นที่สองแบบนี้ค่ะ กลีบต่อไปนะคะ กลีบชั้นที่สามแบบนี้นะคะ โค้งมาประมาณนี้นะคะ สอดเหมือนเดิม ค่อยๆนะคะ บางทีมันอาจจะยังไม่โผล่ออกมานะคะ ปลายริบบิ้นเมื่อเรามันโผล่ออกมาเราจะดึงนะคะ ทำกลีบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไว้ตรงกลางระหว่างกลีบที่หนึ่งกับกลีบที่สองนะคะ กลีบสุดท้ายนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นเข้าหาตัว สอดใต้ฐานเหมือนเดิมค่ะ การทำขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ บางทีริบบิ้นเราอาจจะไม่โผล่พ้นออกมา จัดกลีบดอกให้สวยงามนะคะ เสร็จปั๊บพลิกกลับนะคะ เราจะตัดเก็บริบบิ้นที่ส่วนเกินออกมาที่เราไม่เอานะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดอกกุหลาบแบบโลลิตาหรือว่าดอกกุหลาบบานนะคะของเรา ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ